วันนี้อยู่ที่สระน้ำบ้านเก่านะครับอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับผม ไปพาพ่อไปสไลเดอร์หน่อยดิออมสิน ไหนสไลเดอร์ไงขึ้นไป นี่ครับคนโตขึ้นได้ด้วยนะครับผม ไปขึ้นไป พ่อขึ้นได้ไหมเนี่ยโอ้ไปพ่อตามไปแล้วไป
พ่อตามมาแล้ว
พ่อตามไปแล้ว
หนูยังรู้คิวว่าพ่อบอกค่ะ
นี่ครับบรรยากาศดีมากนะครับนี่ คนโตสามารถขึ้นสไลเดอร์ได้นะครับผม
มาเร็ว มาเร็วพ่อ เราไปเข้าด้วย
ไปลงไป
ลงไป ลงไปแล้ว
ไหน
ลงไป
ไปลงไป นี่ครับมาเล่นกับเด็กน้อยนะครับ
ผู้ใหญ่มาก ผู้ใหญ่มากผู้ใหญ่มาก
อ๋อ
พ่อดูดูพ่อดูดิ
ลงมาแล้ว โอ้ <laughs> นี่ครับ สนามเด็กเล่นนะครับผม ไหนมาเล่นตรงไหน เล่นแบบไหนอันนี้
มาแล้วอ่ะ ต้องก็ ไปแล้วที่ได้ก็ได้ก็ เข้ามา
มาสไลด์ลงมา
อ้อ มาแล้ว
โอเคอันนี้อะไรเนี่ย นี่ปีนเก่งมากออมสินเนี่ย มาปีนทีละคน ปีนทีละคน แบบนึงทีละคนให้น้องปีนก่อน
ไป ยังเด็กไปแล้ว
เอาละลงมาทางนี้
มาทางนี้
ลอดห่วงดิลอดห่วงลอดห่วง นี่ครับสองคนพี่น้องนะครับผม โอ้เก่งมาก ฝึกทหาร เก่งมาก โอ้ นี่ดูออมสิน
ได้เลยอ่ะ
ไปปีนตะข่ายต่อ ขึ้นตะข่าย ขึ้นตะข่ายสไลเดอร์
เอา เระวังครับ
สไลเดอร์มา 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 มาปีนภูเขาเนี่ย มาปีนภูเขาเนี่ย มาปีนภูเขาต่อแล้ว ปีนภูเขา
เอาอันนี้ดี
นี่ปีนภูเขาเนี่ย
อันนี้
นั่นแหละปีนนั่นแหละ ปีนไป
พ่อ
โอ้เก่งมากเนี่ยเอาสินเนี่ยโอ้ดูพี่โต้ปีนนะ โอ้ ดูเก่งมากเนี่ย ดูพี่โต้ปีนมาแล้วเอาสินปีนมาได้ไหม ปีนมาทางนี้นี่ ปีนมาทางนี้นี่ปีนมาทางนี้
เลี้ยวซ้ายตรงมา
ค่อยๆปีนระวังตก
ถ้าหนูเอง
เก่งมากเลย
ต่อไป อันนี้
อันนี้อีก นี่ครับบรรยากาศดีมากนะครับนี่ก็คือข้างล่างนี่ก็จะเป็น นี่ครับไม่เจ็บนะครับ เป็นพื้นนิ่มนะครับผม ครับสไลเดอร์คนโตสามารถขึ้นไปสไลเดอร์ได้นะครับ
ต่อไปเราไปต่อ แล้ว
อันนี้ปีนภูเขา นี่ครับสองคนพี่น้องออมสินปีนตามพี่โต้ไปพี่โต้ ปีนไปไหน ปีนไปออมสินปีนตาม นี่เก่งมากนะครับ นี่ออกกำลังกาย นี่ค่อยๆปีนนะเดี๋ยวหล่น แล้วโต้รอ ออมสินด้วย รอออมสินด้วยนี่ออมสินกำลังปีนมา นี่เก่งมากอ่ะได้ไหมคันนี้
จะมา
ไม่ได้ ปีนใหม่ปีนใหม่ต้องจับข้างบน
ได้ละ
นี่ครับกำลังปีน
ไปอ่ะ
เดี๋ยว
ไปอ่ะ ไปอ่ะ
ดูชุดปีนภูเขา <laughs> ได้ไหมเนี่ย
หนูมาจริงแล้ว
นี่ดูออมสินเนี่ย
เก่งเหรอ
ออมสินกำลังปีนนะคะ
ไปเอง ให้ไปทิ้ง
ปีนไป มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ปีน ออกกำลังกายนะครับผมพาเด็กมา ออกกำลังกาย ปีนให้อ้อมเลยปีนอ้อมเลยเก่งมาก
พ่อต่อไป
เอาสินปีนดิปีนให้พ่อดูดิ
พ่อต่อไปเยี่ยง
เอาสินปีนให้พ่อดูดินะปีนดิ
ไปเองไปอังปังอังอังนี้ ต่อไปเอง
ไปขึ้นไปเดี๋ยว
พ่อตามไปนะตามไป
ตามไปนะพ่อ
ตามไป ไปแล้วตามมา
โอ้ นี่ครับ ลูกเรียกตามขึ้นไปสไลเดอร์ด้วย พ่อไม่สไลด์ละพ่อเมื่อยละ อ่ะสไลด์อันนี้สไลด์อันนี้พอละ
อันนี้พอ พ่อมา พ่อตามมา
<laughs> ไม่ตาม โอเค
พ่อหนูไปนะ
เดี๋ยวตามไปก็ได้
พ่อมาแล้ว พ่อมาแล้ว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 
อ่ะ
พ่อต่อไปเล่นนี้
มาตามไป
พี่ต่อมานี่
น้องเสื้อดำนะ
นี่ครับเล่นไม่เลิกเลยครับผม2-3 ชั่วโมงแล้ว นี่ครับเขาก็จะมีไฟด้วยนะครับ มีไฟ ส่องสว่างนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศตอนเย็นนะครับ พาเด็กมาเล่นได้นะครับผมอยู่ที่สระน้ำบ้านเก่านะครับ อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับผม ให้ดูภาพบรรยากาศ